Oh.
สวัสดี ฉันคือเจ้าหญิงราพันเซลนะ ถึงฉันจะผมไม่ยาวเหมือนในนิทานหรือการ์ตูนก็เถอะ แต่ฉันก็คือราพันเซล ฉันอยู่ในหอคอยอยู่คนเดียว สาเหตุที่ฉันมาอยู่ก็เพราะ ฉันอยากจะเจอรักแท้ ฉันอยากจะพบเจ้าชาย ฉันก็เลยขอท่านแม่และท่านพ่อมาอยู่ตัวคนเดียว ว่าไงต่อดี <laughs> โอเคค่ะ ก็มาพบกับ The Sims 4 นะคะ The Sims 4 กับ Rapunzel Rapunzel นะ โอเค มาพบกับนางเอกของซีรีส์นี้คือ Rapunzel น่ารักกุ้งกิ้ง ก็เราก็ไปซื้อ The Sims 4 ภาคแบบตัวเต็มแล้วนะคะ จากครั้งที่แล้วเราเล่นเป็น 48 ชั่วโมงนะ ตอนนี้เรามาซื้อตัวเต็มแล้ว นี่ไง มาเปิดซีรีส์ใหม่เลย ราพันเซลนะคะ ก็คือเอาแบบมาจากราพันเซลในดิสนีย์เลยค่ะ นี่เจ้าหญิงก็มาอยู่หอคอยคนเดียวนะคะ ก็เหมือนที่เกริ่นไว้ตอนเริ่มคลิปคือมาหาเจ้าชายในฝัน คือไม่ได้มาโดนแม่เลี้ยงใจร้ายขังแต่อย่างใด มาหาเจ้าชาย โอเค ก็พอเล่นไปบ้างแล้วนะคะ ราพันเซลเนี่ย ตอนนี้ฉันกำลังกินอะไร อยู่
Oh, cool. Beppa.
ซีเรียล อร่อยมากเลย เนี่ย <laughs> เฮ้ ก็ไปซื้อ The Sims 4 ทาง Origin นะคะ ซื้อภาคไอ 2320 อะอะไร Digital Deluxe อะไรนั่นแหละ โอเคนะ ก็แล้วก็ไปซื้อภาคเสริมมาด้วย พ่วงไปเลย ภาคเสริมนี่มีตั้งแคมป์อะไรอะอุทยานหรรษาน่ะนะคะ ก็อยากจะลองไปดูเหมือนกัน ยังไม่ได้เล่นเลยอุทยานน่ะนะ ตอนนี้ก็มารีวิวบ้านกันก่อนดีกว่า อัดยัง โอเค อัดแล้ว ก็นี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องกินข้าวเนี่ย แล้วก็ทำอาหารนะ แล้วก็มีห้องอาบน้ำห้องน้ำเล็กๆ ก็บ้านที่เราอยู่นี่เป็นหอคอยนะคะ หอคอย แต่เป็นหอคอยที่สามารถออกไปไหนมาไหนได้ ไม่ต้องใช้เส้นผมปีนลงมาแบบในนิทานนะคะ หรือในการ์ตูนเนี่ย ออกไปไหนมาไหนได้นะ นี่ไง อ้าว เฮ้ย มุมกล้องยังไม่ ยัง มุมกล้อง อ้าว นี่ค่ะ นี่ไง เนี่ยหอคอยนะ เห็นไหมนี่ นี่คือข้างหน้า โอเค ก็ ยังไม่ค่อยถนัดเรื่องมุมกล้องเท่าไหร่ ไหนอะหนูเพ Rapunzel ตอนนี้กำลังล้างมือสุขอนามัยนะคะ อ้าว มุมกล้อง ทำร้าย ขึ้นบันไดแล้วกำลังจะไปดูทีวีนะคะ แนวแอคชั่น ก็ตอนนี้ยังไม่ได้โหลด mod ไทยเลย ก็ บางทีเราอาจจะแปลไม่ได้นะคะ บางอันนะ <laughs> เรากากอังกฤษมาก โอเค มาดูทีวี
Oh.
นี่มีหนังอะไรให้ดูนะ พีระมิด เหมือนชีแกจะดู The Sims 3 นั่นเนี่ย
Uh-huh.
ตัวละครจาก The Sims 3 อุ้ยโดนไฟแล้ว โดนโอ้ยเดือดตกน้ำ อ้าว นั่นใครอะนางเอกอะน่ะ อ้าว ทะเลาะกันแล้ว อ้าว มัมมี่ <laughs> มัมมี่ อ้าว เฮ้ย กำ จบไวมาก หนังอะไรวะเนี่ย <laughs> เปลี่ยนแล้วนะคะ ตอนนี้เธอรู้สึก happy happy มาก ความต้องการ เธออยากไป นี่ อยากไปความต้องการสังคมนะคะ อยากไปพบปะผู้คน จากแชท อยากปลูกต้นไม้ แล้วก็อยากไป พบคนคนหนึ่ง ไปพบคนอื่นๆ งั้นเราไปเที่ยวกันดีกว่า เที่ยว เที่ยว ปุ่มเที่ยวอยู่ไหน ฮะ เที่ยว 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 เที่ยวตรงไหนวะ ลืม ฮะ เที่ยวตรงไหน ลืม
Ah, Yobi.
เดี๋ยวนะ
Ah.
Go on vacation move travel
Huh.
ไม่ต้องดูละ ถูกไหมเนี่ย เฮ้ย อย่าบัง อ้าว ไปแล้วนี่ไง มาแล้วนะคะ travel ไปเที่ยวไหนดี อ้าว ไอเมืองนี้เข้าไม่ได้เหรอ ไอตั้งแคมป์เนี่ย ไปเที่ยวที่อื่นก่อนนั่นแหละ ไปเที่ยวไหนดี นี่ก็เหมือนจะเป็นพวกบ้านทั้งนั้นเลย เอาอะไรดีอะ ที่ไหนดี ที่ไหนดี ฮะ กดไปก่อน โอเค มายัง นี่มาแล้ว เป็นเมืองโอเอซิสเลยนะคะ
<sighs>
เนี่ยมีแต่พื้นทรายไปหมดเลย อุ้ยยังไม่ถนัดมุมกล้องนะคะ ไปเที่ยวไหนล่ะ แล้วที่นี่มันคือที่ไหน ทำอะไร ฮะ ฮะ อ้าว ให้ทำ Go here knock on door ที่ไหนคะเนี่ย บ้านคนเหรอ บ้านคนเหรอเนี่ย ใหญ่มาก อ้าว เข้าได้เลย มีใครอยู่ไหมคะ อันนั้นไง เจ้าของบ้านปะเนี่ย friendly introduce แนะนำตัว
Dag dag.
อุ๊ย สวัสดีค่ะ หนุ่มเป็นผู้ชาย สวัสดีค่ะ
Maline.
Mm-hmm.
ตอบฉันหน่อยสิ <laughs> นี่ไงก็พบเพื่อนหนึ่งคนลองคุยกันนะ
Ugnate Unga.
คุยเรื่องตลก
Griffin new play. <laughs> Tribna. Oh.
มานั่งคุยเลย เอ้า จะคุยกันไหมเนี่ย
Una Narka Neps.
ทำไมไม่นั่งโซฟาเดียวกันคะ
Nimulo.
เป็นไร
Navig. <laughs> Benarla Deroy. Ablish.
โอ้โอ้หมุนมุมกล้องไม่
Fumu. Watso. Watso.
หมุนมุมกล้องไงคะเนี่ย
Awabine.
Ah.
รู้สึกไม่ชิน
Floopy. Runa. Kush.
ทำไมมืดจังอ่ะ เปิดไฟสิ
Trinka.
Huh? Hmm.
เปิดไฟไม่ได้อีก
Stoon Rebus.
บ้านเธอทำไมมืดจังอ่ะ
Zifflefuba. Webo Oopla.
เนี่ย ฉันซื้อรถคันใหม่มาด้วยนะ
Chiruk.
จะลองนั่งไหม
Sigluna Piyun.
เอ๊ะฉันนั่งได้ด้วยเหรอ
Essenoi.
Uh-huh.
นี่ฉันอยากจะลองกินคัพเค้กดูหน่อยน่ะ
Flarib Finalio.
Webo.
เฮ้ย มันมีแมลงวันตอมอยู่นะ
Munyao.
อะไรวะ
Kiba Yamoob.
<laughs> นี่ตู้เก็บของอ่ะ
<laughs> Sorbin Nerd.
ฉันยกให้เอาไหม
Nabakuzip?
จริงเหรอ ให้ฉันเห รอ
Oh, Quink.
ดีเลย
Bomzoid Dimpish.
เดี๋ยวนะภาคอะไรวะเนี่ย
Waga Fruch.
Tell joke
Warba Quest.
Fishinoi Zanks?
Act to อะไรดีอะ
Okana? Nirabu Upa?
Friendly
What?
Get to know
Baribi. Damse Bruhana. Wograchov?
อยากจะกอด
Yes.
Warba.
สักใครสักคน
Oh, Yugava.
นี่อยากปลูกต้นไม้
Abimi Shrozies, Nuloy.
กอดได้เหรอเธอ เดี๋ยวนะ
Phinia Payfim, Scoompa,
Group Activity
Watanabe.
Funny
Stoon Weebus. Zifflefuba. Burbachalif.
ตลก
Hispaniba Whelm.
อารมณ์ขัน
Waga Fruch.
Pator.
อ่ะ
Warba Quest.
<sighs>
เฮ้ยแล้วตอนนี้เธอ
Finalibo.
ง่วงนอนนะคะ
Wesabu Ukinik.
ตอนนี้ง่วงนอน
Kapow.
เฮ้ยทำไมขารีบจังเลยตอนจะแต่งตัว
Lamina Valpa.
Whoa.
Viviteb.
ละคร
Skisma.
ตอนแต่งตัวละครนะคะ
Wabarani Zimze.
Uh-huh.
เห็นนะ มีที่นอนไหมเธอ นี่ไง เห็นพอดีเลย สลีปแม่ สลีปเลย
Nurska.
Skiba Yamoob.
โอ้ยง่วงง่วง
<laughs> Sorbin Nurks. Tumba Krimbao. <laughs>
<laughs>
Ribaza.
ทำไมบ้านเธอมันมืดจังเลย
Sicka Shani Senzidi Yawada.
Slufa Descos?
ฉันอยากนอน
Gibara.
ไม่เอาแล้วไม่คุยแล้วนอน
Kishinoy Zanks?
นอนค่ะนอนนอน
Anna.
เดี๋ยวนี้ ด่วนด่วน
Stoon Rebus.
เออ ฉันง่วงนอน อ้าวมืดแล้วนี่นะ ขอฉันนอนหน่อยได้ไหม จะโดนไล่ไหมเนี่ย <laughs> อ้าว นี่ง่วงนอนจังเลย เป็นบ้านคนที่ใหญ่มากเลยนะคะ ถ้าเทียบกับบ้านเรา แต่บ้านเราสวยนะ ถึงจะเล็กก็เหอะ เป็นหอคอย ก็ไปโหลดจากแกลเลอรี่มานะคะ เสื้อผ้าก็ไปโหลดมอดมา อือฮึ นอนนอนนอน มันมีวิธีอยากซูมเข้าไปใกล้กว่านี้ ยังปรับมุมกล้องไม่เป็นนะคะ ตอนนี้เธอยังไม่ได้มีอาชีพอะไรเลย ยังไม่ได้ไม่รู้จะเป็นอาชีพอะไรดี ตื่นมาก็หิวเลยนะคะ งั้นหาที่ทำอาหารให้ ทำอาหาร คุก อ่ะ สลัด ซิงเกิล โอเค ทำสำหรับคนเดียว โอเค งั้นไปเลย ไม่มีใครมาไล่ด้วยนะคะเนี่ย โอ้โห ถ้าเป็นซิม3นี่โดนไล่ไปนานแล้ว <laughs> ก็ราพันเซลนี่ก็คือออกจากบ้าน ออกจากปราสาท ออกจากวังมา <laughs> เพื่อมาตามหาเจ้าชายนะคะ ก็มาลุ้นกันว่าใครจะเป็นเจ้าชายของราพันเซลนะคะ นี่คิดสตอรี่ แบบสดๆเมื่อกี้เลย <laughs> อ่ะ ตอนนี้เธอก็ยังเป็นสาวโสดลันลาอยู่ นี่สาวโสด ตื่นเร็วๆสิ ตื่นแล้ว ตอนนี้เธอรู้สึกอะไรเนี่ย ยังไม่ชินมุมกล้องมันนะคะ แล้วทำไมบ้านมืดมืด เดี๋ยว ฉันตามเธอไม่ทันรู้ไหม ตามไม่ทันนะคะ อ้าว เฮ้ย อ้าว มีผู้หญิงด้วยอ่ะ เป็นวัยผู้ใหญ่นะคะ เธอ ตอนนี้เธออยากดูหนังโรแมนติก อยากปลูกบางสิ่งบางอย่าง อยากออกไปข้างนอก นี่ทำอาหารชอบดูมากเลยค่ะ มันดูมีสีสันมากเลยตอนทำอาหารเนี่ย The Sims 4เนี่ย ทำสิ ทำเร็ว ไอ้ อ้าว
Oh,
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
yeah.
โอ๊ย ดูเสีย ดูปาดนิ้วหมดเลย ตอนนี้ทักษะเธออยู่ที่ไหนเนี่ย ทักษะระดับ1นะ ไม่เอาแบบ ไอตอนที่เราทดลองเล่นแล้วนะ ทำแล้วไหม้เลย <laughs> ไหม้ตัวหมดเลย นี่คุกคุกคุก ไม่น่ามีอะไรไหม้นะ สลัด กินได้ไหมล่ะ บ้านมืดจังเลยค่ะ การ์เด้นสลัด อยู่ในคุณภาพดีนะคะ กูด กูด มืดอะ ทำไมเธอไม่บ้านเธอไม่เปิดไฟหรือไม่ติดไฟเนี่ย ทำไมไฟไม่สว่างเลย บ้านพวกเธอ ต้องบ้านพวกเธอสิ นี่ ดมดม ยังไม่มีงานทำเลยนะ ระหว่างนี้ก็มาดูงาน กินเร็วๆสิ ตอนนี้เธอรู้สึก happy happy <laughs> มีความสุข กินแล้ว จ้องอะไรอยู่อะคะ กินแล้วกินแล้ว ทำงานนะคะ เป็นอะไรดีนักเขียน นักกีฬา entertain ให้บันเทิงนะคะ มันก็สายลับ นักธุรกิจ พวกเชฟ นักบินอวกาศ ผู้รู้เทคโนโลยีอะไรประมาณนี้ปะ ไอเนี่ย อันนี้ก็ นักวาดรูป ไอเจกรแหละ อันนี้ไม่แน่ใจอะโจรป่ะ <laughs> อาชญากรรม อ่ะ งั้นก็ ราพันเซลเป็นอะไรดีอะ ครั้งที่แล้วเราเลือกเป็น painting เป็นจิตรกรนะ แต่เราก็ยัง เล่นไม่สุดเลยอะงั้นเป็นจิตรกรเหมือนเดิมแล้วกัน อ่ะ เย้จิตรกรนะคะ งั้นฉันจะต้องซื้อไอ้พวกกระดานวาดรูปอะไรมาด้วยหรือเปล่า นะ โอเค ล้างจาน ล้างชาม บ้านเขา เราก็กลับบ้านเรา อยากเที่ยวค่ะ ไปเที่ยวข้างนอกได้ไหม เราไม่หลงอยู่บ้านใครก็ไม่รู้เนี่ย Go on vacation อ่ะ ลองดู
Hmm.
นี่ นี่มาได้แล้ว มาตั้งแคมป์กัน เย้ เนี่ย อยู่ตรงไหนดีอะ วันเดย์ 2 วันได้ไหม 222 เลย หรือนี่คืออะไรอะ เป็นรีสอร์ทปะ โหแพงเนี่ย ฉันมานอนแบบนี้ดีกว่า อ่ะ 2 เฮ้ย ดูวันเดียวก่อน วันเดียวก่อนแล้วกันนะคะ ราพันเซล ฉันจะมาท่องเที่ยวในป่ามาตั้งแคมป์ สูดอากาศบริสุทธิ์ นี่ ก็ถือว่าโอกาสมาลองเล่นภาคใหม่ อุ้ยทำไมสกปรก <laughs> What
Oh, Ninib Quarb.
โอ้เหม็นเหม็น แล้วฉันจะต้องไปอาบน้ำที่ไหน อาบน้ำอ่ะ ควรจะไปอาบน้ำที่ไหนคะ อ๋อ นี่มีไหม เขามาสร้างอะไรให้นักท่องเที่ยวไหม อ๋อ ห้องน้ำค่ะ ยังโชคดีนะคะ มีห้องน้ำเนี่ย มีคนมาพักด้วย โอเค มาสำรวจนะคะ โอ้ มีห้องน้ำให้ด้วย อุ้ยหรูอ่ะ มีอะไรให้มั่งเนี่ย Have a quick meal ไม่ หาอะไรดื่มดีกว่า juice นี่ดื่มน้ำนะคะ
Hooray.
ว้าวเกรด
Huh.
ยอดเยี่ยมที่สุดเลยบรรยากาศแบบนี้ ยังงงอยู่เลยเนี่ย <laughs> ทำอะไรมั่งเนี่ยงงอยู่เลย ตอนนี้เธอก็มีความสุขดีไม่ได้ขาดอะไรไปนะคะ เที่ยวดีกว่า practice ฝึกอะไรอ่ะ อ้าว ฝึกทั้งที่ถือน้ำอะนะ อ้าวเฮ้ย อ๋อโยนนะคะ โยนเกือกม้าเหรอ อ่ะโยน
Woo.
วู้
Loose?
อ้าว อุ๊ฟ ไม่ได้ วู้โยนเร็ว วู้อ้าว ไม่โดน ฮ่าขำค่ะ อ้าวโดนไหม
Amy?
ไม่โดน โดนไหม <laughs> ยังไม่โยนเลย อ้าว นี่ โดนยังไม่โดน นี่ ยังไม่โดน เฮ้ย น่าเบื่อ อารมณ์เสีย ดื่ม กี่นาทีอารมณ์เสีย ฉัน อารมณ์เสียจริงๆเลย ทำไมไม่โยน ไอ้ <laughs> ไม่โดน โอ๊ย ฉันตั้งไฟก็ได้ ไลท์ นี่ ฉันไม่ทำ ไม่เล่นแล้ว ไอ้นี่ ฉันจะไปก่อไฟ อ่ะ สรุป จะนอนยังไงเธอรู้ยัง เจ้าหญิงต้องมาตั้งแคมป์คนเดียวนะคะ อะไรเนี่ยเจ้าหญิง ก่อไฟ แอดล็อก ไอ้นี่ย่าง อะไรอ่ะ ฮอทดอกดีกว่า ย่างฮอทดอก นี่ ย่างไปจะเสร็จอ่ะลูก เพลย์คืออะไรอ่ะ เล่นไฟได้ด้วยเหรอคะ ย่าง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  เมื่อไหร่มันจะสุก ฮอทดอกชิ้นเนี้ย อ้าว อ้าว เละ ได้แล้ว ได้แล้ว อ้าว ไม่กินอีก เธอไม่กินเหรอ แบบ เก็บ นี่ เขี่ยไม้เหรอ เล่นไฟมันเพลย์ อุ้ยแป๊บนึงเมาส์ เมาส์ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวไหม้ระวัง เอา <laughs> แฮงเอาคือ นี่
Oh.
โอ้โอ้โอ้ ปู
Ah.
ทำไรกัน เดี๋ยว จะลุกทำไมอ้าวดับ อ๋อดับ โอเค ฮ่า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 กิน อีท เดี๋ยวมันบูดค่ะ เจ้าหญิง โอ้ยที่นี่บรรยากาศดีจังเลย ถึงจะลำบากไปหน่อยก็เถอะ ไม่มีไฟฟ้า <laughs> ตรงนั้นก็มีเตา ฮอทดอกย่างได้ไหมเนี่ย ตรงนี้ก็มีเตาย่างฮอทดอก แต่เราใช้กองไฟนะคะ อ้าวกำ ใช้กอง อ้าวมีเด็กมาด้วย มีเด็กมาด้วย ถ่ายรูปเก็บ สวยไหม สิ
Oh, Sukoma.
ฮะ เฮ้ย เขากำลังกินฮอทดอกคิดถึงคัพเค้ก เดี๋ยวนะ อ้าว อะไรอะเมื่อกี้ ตบยุงเหรอคะ มาคุยดีกว่า หาเพื่อน นี่หนูมาคุยกับฉันหน่อยสิ
Tiru.
ดูไหมว่าฉันเป็นใคร อ้าว เด็กไม่สนใจ เด็กไม่สนใจ
Sul.
โซโซ มาคุยสิ
Wabarani Zinze.
คุยกันตรงนี้เลยเหรอ
Rospa Snubara.
เนี่ย
Zivna Timothy.
ฉันชอบ อาหารพวกฟาสต์ฟู้ดเหมือนกันอ้าว
Watabuni Chop. Kodani.
กำไม่ทันหนังสือเธอชอบหนังสืออะไรล่ะ
Vobi Eatsa Bibdo.
เด็กแม่งก็ไม่สนใจนะคะ
Shabini. Woonfik Shima.
สนใจฉันหน่อยสินะ ฉันเป็นถึงเจ้าหญิงราพันเซลเลยนะ
Waga Fruge.
เนี่ย เคยได้ยิน ชื่อฉันไหม
Warba Quest. Pandoli Usanet.
นี่หนู อยากกินคัพเค้กเปล่า
Sushi Ivana. Bomzoid Dimpish.
อะไรวะรถถัง <laughs> หรือจะเอารถถังอะ
Bethate Felka.
ฟาสต์ฟู้ดเอาไหม
Nunu.
มาคุยกับฉันสิ หันมาคุยสิ เลิกเล่นอะไรไอ้ <laughs> เกือกหมาเนี่ย <laughs> โอเค เด็กไม่สนใจ
Rabakuza?
อ้าว เม่นเจ้าหนูไม่ไป โรงเรียนเหรอ
Oh, Queen. Haha. Ah.
รู้สึกเธอพูดอยู่คนเดียว
Bethate Shamagra.
โอเคพอ
Grinoy Hoiby.
ไปหาที่อื่นดีกว่า ท่องเที่ยวที่อื่นนะคะ โกเฮีย มันมีที่ไหนให้เที่ยวบ้างอะ ก็ยังไม่ชินนะคะ The Sims 4 มุมกล้อง โอ้ โอ้โห ฉัน โอ้ย มามากระตุก มากระตุก อ้าว ออกเฉย อ่ะ กลับมาที่เดิม กลับมาที่เดิมนะคะ มาตั้ง ไอ้นี่กันดีกว่า เนี่ย มากางเต็นท์กัน กางเต็นท์นะ นี่ โอ้โห ตะกางแป๊บเดียวเอง ทำได้ไงอ่ะ
With the droid.
เวลาเข้าค่ายเขา <laughs> เป็นเต็นท์แบบ โอ้โห เขาต้องแบบ นี่หน่อยสิ นานๆหน่อย อาริส แพลนอัลฟิต คืออะไร ฮะ คืออะไรคะ เต็นท์ พุทนี่ inventory อ้าว เฮ้ย เก็บเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ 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 ตั้งใหม่ ตั้งใหม่ no นะคะ ตั้งใหม่ค่ะ ซีดนะ รีแลก รีด อ่ะ ไปรีด อยากเข้าไปดูในเต็นท์นะ มีอะไรอ่ะ ดูเข้าไปดูได้ไหม ไม่ได้นะคะ เข้าไปดูในเต็นท์ไม่ได้ แย่เลย งั้นเรามาสำรวจดีกว่า อันนี้ก็คือ ภาค outdoor นะคะ เป็นภาคที่เราสามารถมาตั้งแคมป์ในป่าได้ เนี่ยก็มีสวน มีป่า มีเป็นผู้คนมาเที่ยวนะคะ ก็ต้องสำรวจกันต่อไปว่ามันจะมีอะไรเพิ่มเติมไหม อันนี้ก็คือรูปปั้น ดูได้ นี่มีคนมาก่อไฟด้วยเนี่ย แฟนกันปะเนี่ย ก่อไฟด้วย เดี๋ยวเขาใส่ชุดกันเหมาะจะตั้งแคมป์กัน เราใส่ชุดเจ้าหญิงมาเลยแหม ค่ะ นี่ อ้าว เขาใส่ไฟเพิ่มค่ะ ไอ้ฟืนเพิ่ม อ้าว อันนี้คนนี้เขาก็อยากจะมาร่วมวงด้วยนะ มันนึกว่าจะมาทางนี้ มา ก่อไฟ นี่เพิ่มฟืน เอ้า ไปนอนต่อ เอ้ย ไปรีดต่อนะ อ้าว เดี๋ยวองค์หญิง องค์หญิงราพันเซลแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวก่อน ขอจากลาท่านผู้ชมก่อน นี่ก็องค์หญิงราพันเซลนะคะ ขอจบ part เลยนะกันเลยแล้วกันนะคะ ก็ นี่นาเล่นนานแล้ว มุมไหนดี ก็ขอจบ part แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับ part แรกก็ยังไม่มีอะไรมากแค่มา แคมป์กันนะคะ ก็ยังไม่ได้ทำอะไรมากเลยอะ ก็เป็นการเล่น The Sims 4 ตัวเต็มวันแรกเลย เพิ่งซื้อวันนี้ก็เล่นวันนี้เลยนะคะ แคมป์วันนี้เลยด้วย ช่วยติดตามกันด้วยนะคะ ใครชอบก็กดไลค์แล้วก็ Subscribe ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ โอเค บ๊ายบาย